กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับผมมี การ์ดกีฬา อื่นๆครับ มาแกะให้ได้ชมกันครับ เป็น การ์ดรถแข่งครับ F1 Formula one Turbo Attax ครับ ก็วันนี้มีกันมาทั้งสิ้น สี่ ซองด้วยกันครับ ก็สำหรับการ์ดรุ่นนี้ครับ ความน่าสนใจเนี่ย เขาว่ากันว่ามีการ์ดฟอยล์ใบสีทองที่สวยงามมากแล้วนะครับ นอกจากนี้ที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวไทยก็คือ การ์ด Turbo Attax รุ่นนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มีการ์ดนักแข่งไทยอยู่ด้วยครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ ไม่ใช่แค่อยู่ในการ์ดเท่านั้นครับ อยู่บนหน้าซองด้วยนะครับ นี่ครับ คนนี้ครับ อเล็กซ์ อัลบอน อังศุสิงห์ครับ นักขับรถฟอร์มูล่าวันชาวไทยครับ ลูกครึ่งไทยอังกฤษ ก็ลุ้นกันครับว่า เราผมจะเปิดได้การ์ดของอเล็กซ์ อัลบอนหรือเปล่าครับ ก็ในซองหนึ่งเนี่ย นี่ครับ มีทั้งหมด หก ใบด้วยกันครับ ซองหนึ่งมี หก ใบ product นี้ครับ มีการ์ดทั้งหมด หนึ่งร้อย แปดสิบเอ็ด รูปแบบให้ได้สะสมกันครับ เป็นการ์ดใบธรรมดา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ใบครับ เป็นการ์ด holo foil ครับ สามสิบสอง ใบครับ พบได้ หนึ่ง ใบใน หนึ่ง แพ็ค ก็การันตีครับว่า หนึ่ง ซองเนี่ยจะเจอการ์ดฟอยล์แน่ๆ หนึ่ง ใบ นอกจากนี้ครับ ถ้าโชคดีเนี่ยจะได้เจอการ์ด Gold Foil ครับ ที่บอกว่าสวยงามครับ เจอ หนึ่ง ใบใน ห้าจุดหนึ่งเจ็ด แพ็คครับ ก็ต้องลุ้นครับว่าจะโชคดีหรือเปล่า ถ้าโชคดียิ่งกว่านั้นครับ นี่ครับ มีการ์ด Gold Limited Edition ครับ ให้ได้ลุ้นกันด้วยครับ พบได้เพียง หนึ่ง ใบใน สามสิบเอ็ด แพ็คครับ ถ้าเจอนี่ก็ถือว่าโชคดีมากๆ มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ซองที่มีอเล็กซ์ อัลบอนนี่เก็บไว้ทีหลัง เริ่มซองอื่นกันก่อนครับ ก็สำหรับอเล็กซ์ อัลบอนเนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับ วัย ยี่สิบสี่ ปีครับ ก็มีคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษและคุณแม่เป็นชาวไทยครับ มาครับ เริ่มกันเลยครับ ใบแรก แม็กซ์ เวอร์สเตปเปนครับ นี่นะครับเป็นคู่หูครับ ดูโอของอเล็กซ์ อัลบอนเราครับ ในทีม Red Bull Racing ครับ นี่ครับการ์ด ค่า Defense ครับ แปดสิบสอง ค่า Attack แปดสิบแปด ครับ ก็ฤดูกาลที่จบไป สองพันยี่สิบ เขาได้ตำแหน่งรวมอันดับ สาม นะครับ แม็กซ์ สเตฟเฟน แม็กซ์ เวิร์สเตฟเฟนครับ มา ใบต่อไป กาสลี่ครับ เดี๋ยวขอดูด้านหลังนิดนิดนึงครับ แอสตันมาตินเรดบูครับ Racing ใบต่อไปครับ จอร์จรัสเซลครับ มาครับ โอ้ กับ ใบอะไรครับเนี่ย โอ้ใบต่อไปได้ใบทองครับ วอเทอรี่บอททาสครับ โอ้นี่รองแชมป์นี่ครับ โอ้เนี่ยครับใบที่ว่าสวยครับนี่ครับลุยส์แฮมิลตันครับแชมป์ของเราครับ นี่ครับใบทองครับ Defense เก้าสิบเก้า Attack เก้าสิบเจ็ดครับ Goal Race Winner ครับ สวยงามมากครับอืมซองแรกก็ได้ใบดีเลยครับใบแชมเปี้ยนเลยครับใบทองด้วย โอ้นี่ใบฟลอยครับ เป็นเซอร์จิโอเปเรสครับ ซูเปอร์สตาร์ นี่ครับ ดูก็ด้านหลังใบทองนิดนึง โอเคครับซองแรกผ่านไปครับ ซองที่สองครับ ก็ในรุ่นรุ่นนี้ครับ product นี้ มี การ์ดอเล็กซ์ อัลบอนเนี่ยหกใบครับทั้งหมดหกใบด้วยกันครับเป็นใบเดี่ยวๆเขาเดี่ยวๆเลยเนี่ยห้าใบแล้วก็เป็นใบ duo ครับ คู่ หนึ่งใบครับ โอ้นี่มัน Limited Edition ครับ โอ้โหได้ Limited Edition เป็นครับ ชาร์ลเลอแคร์ครับ โอ้นี่เป็นดาวตัวนี้เป็นดาวรุ่งนี่ครับดาวรุ่งที่ว่ามาแรงมากเลยครับ Limited Edition เป็นโกลด้วยนะครับอืม โชคดีจริงๆครับ Limited Edition เจอได้ หนึ่งใน สามสิบเอ็ดแพ็คครับโอ้โหเราได้มาแล้วครับ ได้ทั้ง Limited Edition ได้ทั้งใบทองแชมป์ครับ วันนี้เป็น Strategy Card ครับเป็นรูปยางครับ Daniel Ricciardo ครับ แม็กซ์ เวอร์สเตปเฟนอีกครั้งครับ เป็น Live Action การ์ดมีหลายรูปแบบนะครับ มาดูใบล่างก่อน ใบฟอย เป็นคาร์ลอส เซนส์นะครับ ใบฟอยครับซูเปอร์สตาร์ ชาวสเปน และใบนี้ครับ ลุยส์แฮมิลตันครับ ใบ base ครับ ก็ต้องเก็บไว้ครับ ถือว่าสวยงาม หรือเป็นแชมป์ครับ เก็บไว้ ใบดีๆก็ออกมาแล้วเยอะนะครับ แต่อเล็กซ์ อัลบอนชาวไทยเรายังไม่มาครับ ก็ลุ้นกันต่อครับ ใบที่ต้องการที่สุดครับ ยังไม่มา หกใบครับ ใบไหนมาก็ได้ครับ ชาวไทยเรายังไงต้องสะสม อ้าว มาเลยครับ นี่ครับ ใบดูโอครับ แม็กซ์ เวอร์สเตปเฟนกับอเล็กซ์ อัลบอนของไทยเรา นี่ครับ ทีมเรส เรดบูลเรซซิ่ง ไปต่อไปครับ แลนซ์โตรครับ สปีดเตอร์ สีชมพู ใบดูโอครับ นี่เป็นฟอร์มูล่าทูนี่ครับ เอฟ สอง สองใบเก็บไว้ดูใบฟรอยก่อนครับ ใบฟรอย เป็น กอส จีนครับโรแมนกอสจีนซูเปอร์สตาร์ สปินครับ เป็น strategy ครับ และ เวอร์เทอรี่บอททัสครับ สปีสเตอร์ ยังไม่มาครับ อเล็กซ์ อัลบอนเรา ได้ใบดูโอครับ แต่ใบเดียวๆครับ ยังไม่ออก ใบเดียวๆเนี่ยจะมีธงชาติด้วยนะครับ เป็นธงชาติไทยครับ มาซองสุดท้ายครับ หน้าปกเป็นเขาด้วย จะได้หรือเปล่า Overtake ครับ เป็น Strategy Card กัสลี่ครับ ใบดูโอครับ เอฟ สอง Formula ทู ใบล่างครับ ใบล่าง ใบฟอยครับ แรนโด นอริสครับ โอ้ได้ใบทองครับ โอ้นี่ครับดาวรุ่งครับชาวเรแคร์ครับ ชาวโมนาโคครับ ใบนี้ต้องเก็บครับต้องเก็บ ตัวนี้มีอนาคตครับ และใบสุดท้ายครับสงสัยจะไม่มาซะแล้วครับเป็นใบ นี่คือใบอะไรครับเนี่ย ใบทีมเหรอครับ ใช่ครับเป็นทีม Mercedes ครับ ของลูอิสแฮมิลตันครับ โอเคครับ ก็มาดูใบเด่นๆกันก่อนครับอเล็กซ์ อัลบอนเราใบเดี่ยวไม่มาครับมาแต่ใบคู่ครับนี่ครับนี่นี่คือใบฟอยล์ครับนอริส กรอสจีน คาร์ลอสเซน เซอร์จิโอเปเรส ลุยส์แฮมิลตัน อ๋อนี่ครับ Gold Race Winner ครับชาวเรแค Gold Limited Edition ครับ เรแคเช่นกัน ลุยส์แฮมิลตันครับ และนี่ครับอเล็กซ์ อัลบอนนักขับไทยของเราครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe อยากจะฝากช่องเอาไว้ครับมีอะไรใหม่ๆผมจะมาเปิดให้ได้ชมกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ